รอบบ้านเรา ฟังข่าว ชวนคิด สะกิดใจ
ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการรอบบ้านเราค่ะ ซึ่งออกอากาศโดยวิทยุสราญรมย์กระทรวงการต่างประเทศที่คลื่นความถี่ เอ เอ็ม หนึ่งห้าเจ็ดห้า ค่ะ ซึ่งวันนี้ดิฉันวิจิตราธนสุการ
ครับผมสุภวัฒน์น้อยประศรีครับ
ค่ะ ซึ่งเราสองคนจะมาเป็นผู้ดำเนินรายการในเช้าวันนี้ค่ะ ซึ่งเราสองคนนี้ก็มาจากกรมความร่วมมือระหว่างประเทศ
ใช่ครับวันนี้เป็นตอนที่สอง
ของเวียดนาม
เกี่ย ใช่ครับความการให้ความช่วยเหลือเพื่อการพัฒนาแก่ประเทศเวียดนามตอนที่สองครับ
ค่ะ ค่ะ ขอเสริมอีกนิดนึง คือในส่วนของกรมความร่วมมือเนี่ย ที่เราจะมาออกอากาศเนี่ย เราออกอากาศกันทุกเช้าวันพฤหัส เวลาเดิมก็คือเวลา หกโมงถึง หกโมงครึ่งค่ะ
ครับ
ซึ่ง เอ่อ ในตอนที่แล้วเนี่ย คุณสุภวัฒน์ก็ได้เล่าเรื่องเกี่ยวกับ
การจัดทำโครงการในประเทศเวียดนาม
ค่ะ ค่ะ
ด้านสหกรณ์นะครับ
ค่ะ ซึ่งก่อนที่เราจะไป เอ่อ ลงรายละเอียดเนี่ย ก็จะขอเกริ่นคร่าวๆกับคุณผู้ฟังค่ะ ถึงเกี่ยวกับภารกิจว่ากรมความร่วมมือระหว่างประเทศเนี่ย เราทำอะไรกันบ้าง ซึ่งกรมความร่วมมือระหว่างประเทศอะค่ะ ตามชื่อก็บอกว่าเราให้ความร่วมมือ
อืม
เอ่อ กับประเทศต่างๆ
ชื่อภาษาอังกฤษของเราคือไทก้า
ค่ะซึ่งชื่อเต็ม
Thailand International Cooperation Agency นะครับไทก้า
อืม ค่ะ ซึ่งเรียกสั้นๆว่าไทไทกาที
ใช่
ไอ ซี เอ ค่ะ
ครับ
ค่ะ ซึ่งความร่วมมือเนี่ย คือภาษาอังกฤษเนี่ย เอ่อ ความร่วมมือเพื่อการพัฒนาเนี่ย ภาษาอังกฤษเขาจะใช้คำว่า เอ่อ Official Development Assistance ซึ่งย่อๆคือ โอ ดี เอ
อืม
ค่ะ ก็คือความช่วยเหลือที่รัฐบาลให้กับรัฐบาล เอ่อ ประเทศอื่น
อ่าโดยเฉพาะประเทศกำลังพัฒนา
ๆ ใช่ค่ะ
ครับ
ซึ่งประกอบด้วย สาม ส่วนด้วยกัน ซึ่งอย่างแรกก็คือ ความช่วยเหลือแบบให้เปล่า
อืม Grant Aid
ค่ะ ก็คือให้ไปเลยฟรีๆ
เช่นอะไรบ้าง
เช่นอะไรบ้าง
ก็อาจจะ
การให้เงินไปพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานหรือว่าจะไปสร้างอะไรให้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม เช่นเอ่อโรงพยาบาลถูกไหมฮะโรงพยาบาล
ค่ะ ส่วนที่สองเนี่ยก็คือจะเป็นการให้ประเทศหนึ่งกู้เงิน
อืมเป็นเงินกู้ผ่อนปลนดอกเบี้ยต่ำถูกไหมเรียกว่าซอฟท์โลนใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ ซึ่งเอ่อประเทศที่ได้รับเงินกู้หรือขอเงินกู้เนี่ยก็ต้องมีการจ่ายคืนพร้อมดอกเบี้ย
อืมมีกรอบระยะเวลานะว่าจะผ่อนกี่ปีกี่สิบปีอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ซึ่งส่วนที่สามเนี่ยก็เป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับกรมความร่วมมือของเราโดยตรงก็คือเป็นการให้ความช่วยเหลือด้านเทคนิคและวิชาการค่ะ
อืม
ซึ่งเอ่อการให้ความช่วยเหลือด้านเทคนิคและวิชาการเนี่ยคือวิธีการของเราก็คือจะเป็นการไปดำเนินโครงการเพื่อการพัฒนาในประเทศต่างๆเอ่อในส่วนนี้เราก็จะมีการส่งผู้เชี่ยวชาญของไทยไปพัฒนาในด้านต่างๆเช่นอย่างของคุณสุภวัฒน์เนี่ยเราก็
อืม เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเมื่อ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 
เออ
เอ่อคราวที่แล้วเนี่ย
คราวที่แล้ว
ก็ได้พูดถึงเกี่ยวกับประเทศเวียดนามไปนะครับ
ใช่ ซึ่งไทยเราก็ได้ส่งผู้เชี่ยวชาญในด้านสหกรณ์
ใช่ครับได้รับได้รับความร่วมมือจากกรมส่งเสริมสหกรณ์และก็
ค่ะ
มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครนะครับในการมอบหมายผู้เชี่ยวชาญเข้าไปปฏิบัติงานในประเทศเวียดนาม
ค่ะ ค่ะ ซึ่งเป็นโครงการภายใต้ความร่วมมือ
กรอบความร่วมมือไตรภาคีสามฝ่ายไทยเยอรมันและก็เวียดนามครับ
ค่ะ ค่ะ ซึ่งคุณสุภวัฒน์ช่วยเล่าให้ฟังอีกครั้งได้ไหมคะว่าเราไปทำอะไรยังไงกันบ้าง
ครับก็เอ่อ ทางผู้เชี่ยวชาญเนี่ยก็เข้าได้ได้เข้าได้เข้าไปให้คำแนะนำด้านวิชาการนะมีเอาพูดหลักๆเนี่ยสองสองส่วนนะครับเอาพูดแรกเนี่ยก็คือการจัดฝึกอบรมให้กับเจ้าที่เวียดนาม Cooperative Alliance นะครับหรือ วี ซี เอ เจ้าที่เอ่อชื่อภาษาไทยเรียกว่าสหพันธ์สหกรณ์เวียดนามนะครับเพื่อที่เอ่อให้ความรู้เกี่ยวกับเจ้าที่ วี ซี เอ ในการเป็นวิทยากรกระบวนการ โดยเป็นวิทยากรกระบวนการมืออาชีพสามารถที่เข้าที่เข้าสามารถเอ่อลงพื้นที่ปฏิบัติงานในสหกรณ์ของเวียดนาม ในการให้คำแนะนำเกี่ยวกับเอ่อการจัดทำการบริการพัฒนาผลผลิตภัณฑ์ใหม่ๆเนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ ก็เหมือนพูดง่ายๆว่าเหมือนเป็นการเข้าไปพัฒนาด้านบุคลากร
อ่าใช่ครับ
เป็นการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ให้เป็นวิทยากรก็เหมือนให้เขาแบบเอ่อไปฝึก
ทรัพยากรมนุษย์ มีความเชี่ยวชาญ
เนาะเพื่อที่จะไปสอน
ใช่ครับ
สหกรณ์
ใช่เจ้าที่ก็จะลงพื้นที่
อ่า ค่ะ
ในเอ่อในในพื้นที่ที่ตัวเองรับผิดชอบ
อือหือ ค่ะ
เพราะว่าเจ้าที่ส่งเสริมสหกรณ์ของเวียดนามเนี่ย ต้องทำงานใกล้ชิดกับกลุ่มเกษตรกร
อือหือ ค่ะ
และก็ชาวบ้านอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ
ค่ะ
ก็คล้ายคลึงกับบริบทของประเทศไทยนะครับ
อือหือ
ในประเทศไทยเองเนี่ยก็มีกรมส่งเสริมสหกรณ์เนี่ย
ค่ะ
เป็นหน่วยงานหลักภายใต้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ค่ะ
รับผิดชอบในการเอ่อ ให้ความช่วยเหลือเกี่ยวกับสหกรณ์ในไทยนะครับ
ค่ะ ซึ่งเอ่ออยากให้คุณสุภวัฒน์พูดถึงสหกรณ์ในไทยสักนิดหนึ่งค่ะ
อ๋อได้ครับ
ค่ะ
ก็ น้องหวานรู้ไหมครับว่า
ไม่รู้ค่ะ
สหกรณ์ในไทย <laughs> สหกรณ์ในไทยเนี่ย เริ่มจริงๆเนี่ยตั้งแต่เมื่อไหร่
<laughs> วันนี้ยัง
ลองลองเดาดู
เอ่อ สักสามสิบปีที่แล้ว พอจะไหวไหมคะ
อืม เริ่มตั้งแต่
ว่าของ
สองพันสี่ร้อยห้าสิบ แปด
กี่ปีมาแล้วนะคะ
ในสมัยปลายรัชกาลที่ห้านะครับ
อ๋ออย่างของของเวียดนามเนี่ยเห็นคุณสุภวัฒน์บอกว่าเริ่มมาหกหกสิบปีที่แล้ว
หกสิบกว่าปี ตั้งแต่สมัยตั้งแต่สมัยที่เวียดนามเนี่ยเอ่อปกครองในระบอบสังคมนิยม
อืม
แล้วก็เอ่อเอ่อลุงโฮเนี่ยโฮจิมินห์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็ได้เอ่อนำระบบคอมมูนเนี่ย
อือฮึ
เข้ามาใช้ในประเทศเวียดนามเกี่ยวกับระบบสหกรณ์
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งเอ่อระบบของสหกรณ์ไทยและก็เวียดนามเนี่ยค่อนข้างแตกต่างกันอย่างโดยสิ้นเชิง
อืม
ดังนั้นเนี่ยมันจึงเป็นเหมือนความท้าทายของของไทย
ค่ะ
ในการเข้าไปให้ความช่วยเหลือต่างๆนะครับ
ค่ะ
เออสำหรับเมื่อกี้เดี๋ยวเราขอย้อนไปที่เกี่ยวกับพัฒนาการของระบบของสหกรณ์ในไทยก่อนนะครับ
สหกรณ์ ค่ะตั้งแต่สมัย
ให้ความรู้กับท่านผู้ชมก่อน
รัชกาลที่ห้า
ใช่ครับแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเริ่มระบบการค้าพาณิชย์เนี่ยเริ่มตั้งแต่สมัยต้นรัตนโกสินทร์
ค่ะ อือฮึ อืม
โดยในอดีตเนี่ยมีการเปลี่ยนจากระบบเศรษฐกิจแบบเลี้ยงตัวเองเนี่ย
ค่ะ
ทำไร่ทำนา อะไรอย่างเงี้ยเป็นการผลิตระบบเศรษฐกิจเพื่อการค้า
ก็คือแสวงหาผลกำไรใช่ไหมคะ
ใช่ ดังนั้นเนี่ยชาวบ้านชาวนาเกษตรกรเนี่ยจึงคิดว่าเอ๊ะจะทำไงเนี่ยที่จะต้องนำหาเงินทุนเนี่ยเพื่อมาขยายการผลิตได้
อืม
แล้วก็ในดังนั้นเนี่ยในช่วงปลายสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ย จึงเกิด แนวคิดที่จะทำอย่างไรเนี่ยหาวิธีการช่วยชาวนา อืม
แล้วทำอย่างไรคะ
ก็ระบบสหกรณ์ของไทยนะครับ ก็เรา ได้เอ่อริเริ่มมาจากพระราชดำริของ กรมกรม สมัยรัชกาลปลายรัชกาลที่ห้านะครับโดยกระทรวงพระคลังมหาสมบัติเนี่ย โดยเอ่อ พระองค์กรมหมื่นพิทยาลงกรณ์นะครับ ท่านได้ทรงนำรูปแบบสหกรณ์ที่เรียกว่า เอ่อ ของเยอรมันเนี่ย ซึ่งมีความเหมาะสม
อืม
ในสมัยนั้นเนี่ย
ค่ะ
เข้านำมาปรับใช้ในไทย
อ๋อค่ะ
ดังนั้นเนี่ยรัฐอันเยอรมันเนี่ยถือเป็นจุดเริ่มต้นของสหรูปแบบของสหกรณ์ในไทยที่ไทยนำมาปรับใช้นะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็คุณคุณคุณหวานรู้ไหมครับว่า
ค่ะ
พื้นที่ของ เอ่อเขาเรียกนะสหกรณ์ จังหวัดใดเนี่ยถูกจัดตั้งเป็นสหกรณ์ที่แรกในประเทศไทย
ภาคไหนช่วยใบ้ให้หน่อยได้ไหมคะ
ภาคกลางครับ เฉลยเลยละกัน
อ่าเฉลยเลยเฉลยเลย
จังหวัดพิษณุโลกนะครับ
อ่าค่ะ
เป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็นสหกรณ์วัดจันทร์ฮะเป็นสหกรณ์ที่แรกที่จัดตั้งขึ้นในประเทศไทยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โดยดำริของกรมหมื่น พิทยาลงกรณ์ซึ่งในภายหลังเนี่ย ก็ได้รับการ เอ่อ ก็ถือว่าเป็นเอ่อพระบิดาแห่งสหกรณ์ของไทยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ซึ่งความร่วมมือของเราเนี่ยซึ่งก็ได้ดำเนินการภายใต้กรอบความร่วมมือไตรภาคีไทยเยอรมันเวียดนามซึ่งเหมาะมากเลยซึ่งได้ยินคุณสุภวัฒน์ได้บอกว่าเยอรมันเยอรมันเนี่ยเป็น
ใช่ครับ เยอรมันเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของระบบของ
อืม
รูปแบบสหกรณ์ในไทย
ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับ
ซึ่ง มาถึงตรงนี้นะคะ เมื่อเราได้พูดถึงการให้ความร่วมมือเพื่อพัฒนากับต่างประเทศ ซึ่งในที่นี้เราก็ได้ดำเนินโครงการส่งเสริมสหกรณ์และวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม ในเวียดเวียดนาม
ประเทศเวียดนาม มากกว่าสองปีละ
อืมซึ่งมาถึงเนี้ยคุณผู้ฟังอาจจะมีคำถามว่า ประเทศไทยทำไมเราต้องไปให้ความช่วยเหลือกับต่างประเทศด้วย
อืม
ความสำคัญและความจำเป็นเนี่ย มันจำเป็นมากขนาดไหน ซึ่งก็อยากจะขอยกตัวอย่างง่ายๆเลยค่ะเอ่อเป็นตัวอย่างที่เราพอจะเห็นได้ชัด เราลองจินตนาการว่าอืมประเทศเราเนาะประเทศไทยเราเราก็มีบริเวณติดกับประเทศเพื่อนบ้านของเรา ก็เอ่อ พม่าลาวเวียดนามมาเลเซีย ซึ่งมันก็จะต้องมีการ
ใช่ครับ
เอ่อเคลื่อนย้ายของคน
ทุน ทุน
ทุน
แรงงานแล้วก็การบริการใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ ต่างๆค่ะ
แล้วก็ในช่วงปลายปีห้าแปดเนี่ยเราก็ได้เข้าสู่การเป็นประชาคมอาเซียนละ
ค่ะ
แล้วก็ นโยบายหลักสำคัญของรัฐบาลคสชเนี่ย
ค่ะ
ก็ได้มีการจัดตั้งคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษ
ค่ะ
ขึ้นโดยนะครับเรียกว่ากนพภายใต้การดำเนินงานของคสชเนี่ย
ค่ะ
ก็ได้เห็นชอบให้มีพื้นที่ศักยภาพการจัดตั้ง
ค่ะ
เขตพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษเนี่ยห้าพื้นที่ชายแดนคุณวันว่าที่ไหนบ้างครับ
อืม ก็ คงเป็นแต่ละพื้นที่อ่าค่ะ
แม่สอด อรัญญประเทศ
ค่ะ
ตราดมุกดาหารและก็สะเดานะครับ
ค่ะ
เพื่อเพิ่มความสามารถในการแข่งขันการจ้างงานและก็การแก้แก้ปัญหาแรงงานต่างด้าวนะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะบทบาทด้านของสหกรณ์เนี่ยว่ามันเกี่ยวโยงกับ เศรษฐกิจพิเศษชายแดนยังไงเนี่ย
ค่ะ
เนื่องจากกรมส่งเสริมสหกรณ์ของไทยนะครับก็ได้เข้าไปที่จะรวบรวมผลผลิตของเกษตรกร
อือฮึ ค่ะ
ในแต่ละสหกรณ์นะเพื่อส่งขายไปยังต่างประเทศนะครับ
ค่ะ อืม
โดย มีการมีโครงการส่งเสริมการค้าชายแดนของสหกรณ์เพื่อสร้างเครือข่ายการค้าระหว่างประเทศ
อืม
นี่แหละทำเป็นเหตุผลว่าทำไมเราเนี่ย ถึงหลีกหนีไม่พ้น ในการดำเนินความสัมพันธ์กับต่างประเทศ
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นลาวพม่ากัมพูชา
ค่ะ
ถึงแม้เวียดนามเองเนี่ยอาจจะไม่ได้มีพรมแดนติดกับประเทศไทยเหมือนกับทั้งสามประเทศเบื้องต้นแต่ว่าก็ได้มีการ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
transfer เทคโนโลยีเนี่ย
ค่ะ
ที่ไม่สูงมากจนเกินไปแล้วก็ให้ให้องค์ความรู้กับประเทศเวียดนามนะฮะ
ค่ะ
โดย ภายหลังการดำเนินโครงการมากกว่าสองปีเนี่ย
อือฮึ
โครงการเนี่ยก็ได้บรรลุเป้าหมายหลักๆเหมือนกันนะครับเช่น หนึ่งเนี่ยเออหนึ่งเนี่ย เออ โครงการเนี่ยก็ทำให้เกิดผลประโยชน์ร่วมกัน ก็คือกล่าวคือผู้มีส่วนส่วนร่วมในการดำเนินโครงการน่ะเจ้าที่ วี ซี เอ ของเวียดนามเนี่ยตลอดสมาชิกสหกรณ์ในเขตในเขตภาคกลางของเวียดนามเนี่ยได้ประโยชน์โดยตรง เช่นในระดับหน่วยงานก็ได้มีการรับประโยชน์จากการแลกเปลี่ยนความร่วมมือระหว่างกัน การสร้างเครือข่ายสหกรณ์ ในอาเซียน
อือฮึ
เพราะว่า ในกรอบเวทีของอาเซียนเนี่ย
ค่ะ
ก็มีการเอ่อเขาเรียกนะมีการรวมกลุ่ม
อือฮึ
สหกรณ์เหมือนกัน เป็นการ เป็นกรอบความร่วมมือระหว่างสหกรณ์ต่อสหกรณ์ในอาเซียนนะฮะ
ค่ะ
ในระดับบุคคล
อือฮึ
ก็ทางไทยเองก็ได้รับความรู้แล้วก็ประสบการณ์ในการทำงานพัฒนาพัฒนาสหกรณ์ข้ามวัฒนธรรม
อืม
เนื่องจากไทยและเวียดนามเนี่ย
ค่ะ
มีความแตกต่างกันนะครับ
แล้วอย่างนี้ทางสหกรณ์ของเวียดนามเนี่ยเขาผลิต อะไรบ้างอะคะอย่าง ผลผลิตการเกษตรส่วนใหญ่เนี่ย
เหมือนประเทศไทยเลยครับ
อะค่ะ
ก็ที่ภายใต้โครงการน่ะที่เราได้เข้าไปเยี่ยมอ่ะเอ่อที่เราเห็นนะฮะที่เราได้เข้าไปความช่วยเหลือก็มีอันผลิตภัณฑ์ข้าวข้าวฟุโห
อืม อ๋อข้าวฟูโหนี่คือเป็นพันธุ์ฟูโหเหรอคะหรือ
อ่าเป็นชื่อของสหกรณ์ครับ
ทำไม อ๋อค่ะ
คนเวียดนามเนี่ยจะทานข้าวเป็นอาหารหลักเป็นคนไทยแต่ว่า
ค่ะ
มะ พันธุ์ข้าวเมล็ดข้าวเนี่ยจะค่อนข้างแตกต่างจะมีเมล็ดยาวแล้วก็ค่อนข้างเหนียว
ค่ะ
โดยเวียดนามเองก็เป็นประเทศหนึ่งที่ส่งออกข้าว
ค่ะ
ในอันดับต้นๆของโลก
ค่ะ
ใช่ไหมครับก็
แล้วในเรื่องของคุณคุณภาพนี่
ก็เอ่อ ถูกปากรสนิยมของคนไทยเนี่ยหรือเปล่าไม่รู้คุณหวานต้องไปลองเองนะฮะ
<laughs> ได้ค่ะ อ่าค่ะ ทีนี้เนี่ย ก็ได้ฟังจากคุณสุภวัฒน์ว่าการที่เราได้ดำเนินความร่วมมือเพื่อการพัฒนากับเวียดนามเนี่ย ในด้านของสหกรณ์เนี่ยก็เป็นการส่งเสริม
ครับ
ในการเป็นประชาคมอาเซียน
แล้วก็เป็นการแสดง
ค่ะ
เพิ่มบทบาทของไทย
ค่ะ
ในการเป็นประเทศ emerging donor ในการเป็นผู้ประเทศผู้ให้นะฮะ
ค่ะ ซึ่งจะขอยกตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งที่ ท่านผู้ฟังอาจจะเห็นได้ชัดเลยจากการที่เราได้มีการดำเนินความร่วมมือเพื่อการพัฒนาอย่างง่ายๆเลยเนี่ยว่ามันมีประโยชน์ยังไงก็อย่างเช่นลองจินตนาการว่าเอ่อเราอยู่ในจังหวัด
ใช่ครับ
เอ่อชายแดน ซึ่ง เอ่อ ใน ในประเทศที่มีพรมแดนติดกับเราเนี่ยฝั่งฝั่งนั้นเนี่ยเขาก็อาจจะมีแบบโรงพยาบาลเอ่อที่ยังไม่ค่อยพร้อมที่จะรับผู้ป่วยจำนวนมากๆซึ่งภาพที่เราจะเห็นเนี่ยเราก็จะเห็นว่าผู้ผู้ป่วยเนี่ยจากจากประเทศเพื่อนบ้านเนี่ย
อืม ใช่ครับ ข้ามแดนมาใช้บริการ
จะมาใช้โรงพยาบาลประเทศไทย
ในประเทศไทยมากขึ้น ใช่ครับ
เยอะมากจนหมอพยาบาลอาจจะต้องรับภาระเพิ่มมากขึ้นอย่างกรมความร่วมมือเราเนี่ยก็ได้แบบมีโครงการสาธารณสุขชายแดน
ใช่ครับนอกจากด้านการเกษตรที่ที่ที่กล่าวไปเบื้องต้นแล้วนะฮะ
ไป ใช่ ค่ะ ซึ่งไปสร้างโรงพยาบาลในเอ่อเขตแดนที่มีติดกับประเทศเพื่อนบ้านของเราเพื่อที่จะบรรเทา
ซึ่งในเทปต่อไปเดี๋ยวเราก็เอ่อจะมาอธิบายมาเล่ากันสู่กันฟังอีกว่าเราได้ทำงานอะไรบ้างนะครับ
ใช่ จะมาเล่าถึง รายรายละเอียดค่ะ ใช่ค่ะ ซึ่ง การดำเนินการตรงนี้ก็จะช่วยบรรเทาปัญหาข้ามแดนด้วย
อืมใช่ครับ
แล้วก็เป็นการกรองอาจจะแบบโรคระบาดหรืออะไรที่จะเข้ามาอีกระดับหนึ่งอะค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ นอกจากผลประโยชน์เศรษฐกิจการค้าที่เราได้กล่าวไปเบื้องต้นนะครับ
ใช่แล้ว ค่ะ นอกจากนี้เนี่ยการให้ความช่วยเหลือเพื่อการพัฒนาเนี่ยก็เป็นการส่งเสริมความรู้สึกที่ดีต่อประประเทศไทยด้วยเพราะว่าประเทศที่มีความร่วมมือกับเราก็จะมีความรู้สึกที่ดีต่อประเทศไทยใช่ใช่
ใช่ครับ ไว้เนื้อเชื่อใจ ใช่ไว้เนื้อถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ
ใช่
เขาจะได้เห็นว่าเราเนี่ยเออมีความมุ่งมั่นและก็จริงใจ
ใช่
ในการให้ความช่วยเหลือในการลดช่องว่างการพัฒนา
ใช่ค่ะ ใช่ เพื่อส่งเสริมการเป็นประชาคมอาเซียนเราก็ต้องมีการพัฒนาไปพร้อมๆกัน
ใช่ครับเราเป็นสมาชิก อาเซียนพร้อมๆกันนะฮะ
ใช่ค่ะเอ่อ
ครับผมวันนี้ผมมีเกร็ดความรู้เล็กๆนะครับจากประสบการณ์ที่ได้เอ่อเข้าไปทำงานในพื้นที่ภาคกลางของเวียดนามกันนะครับในเวียดนามเนี่ยสหกรณ์การเกษตรเนี่ยจะสามารถให้บริการที่เกี่ยวข้องกับการเกษตรเช่นเป็นแหล่งซื้อขายปัจจัยการผลิตให้บริการที่เกี่ยวกับกระบวนการผลิตรวบรวมและก็กระจายผลผลิตได้เท่านั้นนะครับแต่ว่าไม่สามารถให้บริการด้านสินเชื่อ
อืมค่ะ
ทำให้มีข้อจำกัดในการสร้างรายรับเพื่อพัฒนาสหกรณ์
ค่ะ
ซึ่งต่างกับสหกรณ์การเกษตรในประเทศไทยนะครับที่มีผลประกอบการหลักเนี่ยมาจากธุรกิจสินเชื่อ
อืม
อาจเป็นผลให้สหกรณ์เนี่ยเติบโตแล้วก็พัฒนาได้อย่างรวดเร็ว
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเอ่อเจ้าที่ วี ซี เอ แล้วก็ผู้นำกลุ่มสหกรณ์ของเวียดนามเนี่ย
ค่ะ
ได้เคยมาศึกษาดูงานในเมืองไทย
อ๋อ
ใช่ไหมครับอันที่ที่จังหวัดนครราชสีมา
ค่ะ ค่ะ
คุณวานรู้ไหมครับว่าทำไมถึงต้องเลือกในการลงพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา
ไม่ทราบค่ะ <laughs> ค่ะค่ะ
อ๋อแล้วครับอ่ะเดี๋ยวผมอธิบายให้นะครับ กรมส่งเสริมสหกรณ์เนี่ยได้มีการจัดตั้งศูนย์ฝึกอบรมสหกรณ์อาเซียนนะฮะอย่างที่เราเกริ่นไป
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
อาเซียนเลยนะ
ค่ะ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยได้มีการปรับปรุงและก็พัฒนาศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการสหกรณ์ที่ ห้า จังหวัดนครราชสีมาเนี่ยให้มีความพร้อมสำหรับเป็นศูนย์กลางในการฝึกอบรมด้านสหกรณ์ในภูมิภาคอาเซียนจะเห็นได้ว่าหน่วยงานไทยเนี่ยเตรียมความเตรียมความพร้อม
อืม เข้าสู่ประชาคมอาเซียนค่ะ
สู่ประชาคมอาเซียน และจะเห็นได้ชัดว่าเราเองเนี่ยมี best practice ในการที่จะสามารถเป็นศูนย์กลางในภูมิภาคเนี่ยเพื่อเผยแพร่องค์ความรู้ด้านสหกรณ์เนี่ยประสบการณ์ของไทยเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
หลายสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยให้กับกลุ่มประเทศเพื่อนบ้าน
อืม ค่ะ
เพราะว่าเวียดนามเองเนี่ยก็เพิ่งที่จะมีการก่อตั้งสหกรณ์เมื่อ หกสิบ กว่าปีที่ผ่านมา
ค่ะ
จากระบบคอมมูนเนี่ยในสังคมนิยมเนี่ย
ค่ะ
มีการปรับธุรกิจของสหกรณ์เนี่ยให้เข้าสู่ระบบทุนนิยมเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ ทีนี้เนี่ยเวลาเอ่อสหกรณ์เนี่ยมีผลผลิตทางการเกษตรขึ้นมาเนี่ยเขาสามารถไปส่งขายได้ที่ไหนบ้างคะ
ครับในเวียดนามเนี่ย
ค่ะ
เขาจะมีศูนย์จำหน่ายสินค้าสหกรณ์เนี่ยหรือที่เรียกว่า Co-op Mart
ค่ะ
กระจายอยู่ในแต่ละจังหวัดแต่การที่จะนำสินค้าของสหกรณ์เนี่ยมาจำหน่ายในศูนย์ได้นั้นเนี่ยสินค้าจะต้องได้รับรับรองคุณภาพมาตรฐานและข้อกำหนดของศูนย์จำหน่ายสินค้า
อ่าฮะ
ทำให้สหกรณ์ส่วนใหญ่เนี่ยยังต้องพัฒนาสินค้าของตนเนี่ยอย่างต่อเนื่อง ควบคู่ไปกับการแสวงหาช่องทางอื่นๆในการกระจายสินค้าทั้งในและต่างประเทศนะครับ
อืม ค่ะซึ่ง Co-op Mart นี่มันจะคล้ายๆกับร้านสะดวกซื้อหรือเปล่าคะ
เอ่อเหมือนโลตัสบ้านเราเลย
อ๋อ
ก็คงมีการคัดเลือก
ค่ะ
ผลิตภัณฑ์เด่นๆหรือพูดง่ายว่า
อือหือ
โอท็อป ของเวียดนามเนี่ย
ค่ะ
เข้ามาจำหน่ายใน Co-op Mart พร้อมกับสินค้าอุปโภคบริโภคอื่นๆอีก
ค่ะ
ซึ่งรายได้ของ Co-op Mart เนี่ยก็คงจะกลับเข้าสู่สหกรณ์แล้วก็ภาครัฐต่อไป
แล้วคุณสุภวัฒน์ที่
ผมได้มีโอกาสไปช้อปปิ้งที่นั่นเหมือนกัน
เออใช่ได้ได้ไปไหมคะ
ก็ค่อนข้างสะดวกสบายนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ใหญ่โต
สินค้าที่วางขายอยู่ส่วนใหญ่นี่เป็นสินค้าอะไรบ้างคะ
มีความหลากหลาย ก็สินค้าอุปโภคบริโภคทั่วไปเลย
อืมค่ะ
เหมือนบ้านเราเลยนะฮะ เพราะว่าคนเวียดนามเนี่ย
ค่ะ
วัฒนธรรมอาหารการกินอะไรเนี่ย ก็ไม่ต่างจากบ้านเรา
แล้วอย่างนี้ถ้าพอจะรู้ไหมคะว่าแบบเอ่อ อาหารข้าวมื้อหนึ่งน้ำน้ำหนึ่งขวดเนี่ยประมาณกี่บาท
เอ่อ ที่เวียดนามเนี่ย ราคาก็พอๆกับ
ค่ะ เหมือนคนไทยอืมเมืองไทยค่ะ
เมืองไทยนะฮะ ไม่ว่าผลผลิตทางการเกษตร วัตถุดิบอาหารแปรรูปอะไรนี้
อือหือ
ใกล้เคียงกันเลย
ค่ะ
แล้วก็อีกข้อหนึ่งที่มีเกร็ดความรู้มาฝากนะครับ เราพูดโยงไปเกี่ยวกับเรื่องสหกรณ์แล้วก็โคออมาแล้วนะฮะ
ค่ะ
แหล่งทุนที่สหกรณ์สามารถเข้าถึงได้เนี่ย ของเวียดนามนะฮะ
ค่ะ
ก็เช่นได้แก่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ ธนาคารทั่วไป
อือหือ
สหกรณ์สินเชื่อ ก็ซึ่งมีต่างก็มีอัตราดอกเบี้ยที่ค่อนข้างสูงนะครับ
อืม
ทำให้สหกรณ์ส่วนใหญ่เนี่ยนิยมใช้แนวทางการเพิ่มจำนวนสมาชิก
อืม
มาก เอ่อ การคิดค้นบริการใหม่ๆ แล้วก็การพัฒนาบริการเดิมเนี่ยเพื่อหาทุนสำหรับพัฒนาสหกรณ์ในเบื้องต้นนะ ดังนั้นเนี่ยอย่างที่เราบอกไปนะฮะ
ค่ะ
ในเมื่อ เอ่อ ข้อจำกัดในการกู้เงิน จากภาครัฐเนี่ยมันจำกัด
อือหือ
สหกรณ์จึงต้องระดมหาสมาชิกเพิ่มขึ้นเพื่อ เพิ่มทุนเงินขึ้น เพิ่มเพิ่มไปนะ โครงการความร่วมมือไตรภาคีสามฝ่ายไทยเยอรมันเวียดนามนะเราจึงเข้าไปให้ความช่วยเหลือเขา ในการสร้างแผนกลยุทธ์
ค่ะ
แผนพัฒนาธุรกิจ แผนการตลาด ทำให้สหกรณ์ในเวียดนามเนี่ย
อือหือ
สามารถขยายธุรกิจบริการเนี่ยให้เพิ่มสูงขึ้น ไม่จำเป็นต้องพึ่งพิงเงินทุนจากภาครัฐเป็นอย่างเดียวนะครับ
อืม อ๋อค่ะ ฟังแล้วก็ได้ความรู้เกี่ยวกับสหกรณ์มากทีเดียวโดยเฉพาะสหกรณ์เวียดนามรวม
ใช่ ใช่ครับ เข้มข้นเลยวันนี้
เข้มข้นมากรวมถึงสหกรณ์ไทยเองด้วย
ครับ ใช่ครับ
ซึ่งย้อนมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้า
ใช่ครับ
นะคะ ซึ่งอย่างไรก็ตามค่ะในการดำเนินความร่วมมือเพื่อการพัฒนาเนี่ยนอกจากประเทศเวียดนามแล้วเนี่ย
ครับ
กรมความร่วมมือระหว่างประเทศของเราก็มีความร่วมมือกับประเทศต่างๆในหลายภูมิภาคไม่ว่าจะเป็นประเทศในแอฟริกาลาตินอเมริกาประเทศเพื่อนบ้านของเรา
ใช่ หมู่เกาะคาริบเบียน
อ่าหรือหมู่เกาะแปซิฟิก
โดยมีประเทศกลุ่มเพื่อนบ้านเราเนี่ยเป็นเป้าหมายยุทธศาสตร์หลัก
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ซึ่ง เอ่อในเรื่องเกี่ยวกับการดำเนิน
การทูตเพื่อประชาชน
เอ่อใช่ค่ะเพื่อที่จะส่งเสริมความสัมพันธ์นะคุณสุภวัฒน์ในการดำเนินความร่วมมือเพื่อการพัฒนาเนี่ยมันก็เป็นเอ่อเครื่องมือหนึ่งในการดำเนินการทางการทูตที่สร้างสรรค์
ใช่ครับ ใช่ครับ ครับ
คือเอ่อนอกจากเราจะมีความร่วมมือในระดับนโยบายหรือด้านการเมืองเศรษฐกิจการทหารต่างๆแล้วเนี่ยเราก็มีความร่วมมือ
ด้านการเมืองเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรม ความรู้ด้านวิชาการเนี่ย
อืมด้านวิชาการ
เป็นอีกแง่มุมหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ในการเข้าถึงประชาชน
ค่ะ
ในกลุ่มประเทศอื่นๆอีกนะฮะ เป็นเรียกว่าเอ่อ
ใช่ค่ะ
people to people
อือหือ
นะครับ
ค่ะ ซึ่งความร่วมมือในกลุ่มประเทศอื่นๆเนี่ยก็เราก็จะมีเกร็ดความรู้มาเล่าให้คุณผู้ฟังได้รับทราบในตอนต่อต่อไปของเราซึ่งจะออกอากาศทุกวันเช้าพฤหัสบดี
ใช่
เวลา หกโมงถึงหกโมงครึ่งค่ะ
เพราะความร่วมมือเอ่อทางวิชาการเนี่ย
ค่ะ
เรายังไม่ได้จำกัดอยู่แค่ด้านการเกษตรนะครับ
ค่ะ
สหกรณ์เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งในการเกษตร แต่เรายังมีความร่วมมือในหลากหลาย
ค่ะ
อื่นๆอีกนะฮะ การท่องเที่ยว
ค่ะ
สาธารณสุข การศึกษา มีการแลกเปลี่ยนผู้เชี่ยวชาญ
เยอะแยะเลย
งานวิจัยต่างๆนะฮะยังยังมีอีกเยอะเลย
อืม ค่ะ มีอีกเยอะเลยที่กรมเราทำ
ที่เป็นที่เรา ใช่แล้วเราอยากจะเผยแพร่
ทำเยอะมาก <laughs> ค่ะ
ให้กับประชาชนทั่วไปได้รับทราบนะครับว่าบทบาทของกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยไม่ได้จำกัดอยู่เฉพาะ
เอ่อใน
เกี่ยวกับงานด้านการเมืองเศรษฐกิจ
ใช
สังคม่เท่านั้นยังมีความหลากหลายในการดำเนินนโยบายต่างประเทศนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ซึ่งในวันนี้ในช่วงท้ายของรายการของเราก็เราก็ได้รับจดหมายและโปสการ์ด
อ่า
จากคุณผู้ฟังมาด้วย
กี่ท่านครับกี่ท่าน
โอ้เยอะมากเลยค่ะ
อ๋อ
ตอนนี้ตอนนี้ได้รับมาสองท่าน แต่อาจจะมีมากกว่านั้น เพราะว่า
อ่าใช่ครับ
ค่ะ เราก็จะจัดในรอบต่อๆไป ซึ่งสำหรับท่านผู้ฟังที่ส่งจดหมายหรือส่งไปรษณียบัตรมาหาเรานะคะโดยเอ่อสามารถเขียนข้อเสนอแนะหรือคำถามมาถามเราก็ได้นะคะ
ครับ
เราก็จะมีของรางวัลให้ก็จะเป็น
อะไรครับ
เป้ค่ะ
อืมน่ารักน่ารัก
เป้ค่ะ
จากไทก้ากรมความร่วมมือระหว่างประเทศนะครับ
ใช่ค่ะ ผลิตโดย <laughs> ไทก้านะคะ
ผลิตอ่าไทก้าทำไทก้าใช้ไทก้าเจริญนะครับ
แล้วก็ <laughs> ค่ะ แล้วก็จะมีวารสาร
อ่าของกรมความร่วมมือ
กรมความร่วมมือค่ะ ซึ่งในวารสารของเราเนี่ยก็จะบอกเล่าเกี่ยวกับ
เป็นฉบับที่สองละ
ใช่
อืม
ความร่วมมือเพื่อการพัฒนาในประเทศต่างๆ ก็จะมีเกร็ดความรู้เอ่อด้านภาษาและวัฒนธรรม
อืมใช่ครับ
ค่ะ เพื่อให้
เราได้เชิญ
อือฮึ
วิทยากรได้เชิญผู้เชี่ยวชาญได้เชิญอาสาสมัคร
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มาให้สัมภาษณ์แล้วก็ลงตีพิมพ์ในวารสารของเรานะฮะ
ใช่ ค่ะ ค่ะ ซึ่งก็น่าสนใจทีเดียวนะคุณสุภวัฒน์
อ่าใช่ใช่ครับ
ซึ่งเราก็จะแจกให้กับคุณผู้ฟังที่ส่ง
สนใจนะครับ
ค่ะ สนใจแล้วก็ส่งไปรษณียบัตรและจดหมายมาหาเรา
ครับ
โดยส่งมาตามที่อยู่นี้ค่ะ กรมความร่วมมือระหว่างประเทศ ศูนย์ราชการ อาคารบี ถนนแจ้งวัฒนะ แขวงทุ่งสองห้อง เขตหลักสี่ กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองหนึ่งศูนย์ อีกครั้งนะคะ
อีกครั้งนะครับ
กรมความร่วมมือระหว่างประเทศ ศูนย์ราชการ อาคารบี ถนนแจ้งวัฒนะ แขวงทุ่งสองห้อง เขตหลักสี่ กรุงเทพ หนึ่งศูนย์สองหนึ่งศูนย์ ค่ะ ค่ะซึ่งในวันนี้เราสองคนก็ขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะ
อืม ครับและติดตามเรา ได้อีกในเทปถัดๆไปนะครับ
ค่ะ
ว่าเราจะเอาความรู้ เรื่องใดเนี่ย
ค่ะ
มาเอ่อมาเล่าสู่กันฟังให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ